ครับอันนี้หลังจากลงเนินมะกอกมาก็เจอ ขาลงแบบชันๆเลยนะครับ ชันมากครับจุดนี้ชันจริงๆ สังเกตล้อครับล็อกตลอดนะครับชันสุดๆอู้ใส่ไม้มาได้เลย ครับมีคนล้มไปคนนึงครับเหมือนจะเป็นพี่นัทนะครับผม เอาแล้วครับลงเข็นแล้วครับหนึ่งคนครับพี่ไม้ลงเข็นแล้วครับ ชันครับชันมากๆจริงสุดๆ เอาแล้วครับทิ้งรถไปแล้ว โอ้โหดูความชันนะครับไม่ธรรมดานะครับชันสุดๆ <laughs> จริงตรงนี้นี่น่ากลัวเนี่ย
มันยืนไม่ได้
ครับ ครับ ความชันครับ ครับผม มาครับนิดนึงครับ กดเบรกหน้าเยอะเกินครับผม พับไปนิดนึง โอเคไปต่อครับ โอ้โห โอ้โหข้างหลังกิ้งมาแล้วครับผม อันตรายมากครับ ค่อยๆไปนะครับ จุดที่ยาก และอันตราย ค่อยๆพี่เด้งการเบรกหน้าไว้ก่อนครับเก็บเบรกหน้าเป็นมิดแล้วค่อยๆ นี่เราเบรกทั้งเบรกหน้าเบรกหลังนะครับล้อล็อกด้วยนะครับ ยังไหลลงอยู่นะครับผม โอ้แล้วก็ปวดแขนครับพักสักแป๊บนึงครับ <coughs> โอเคครับไปลุยต่อครับผม คุณหนามครับหนาม ลงให้มีความเร็วสักหน่อยนะครับก็ จะลงได้ง่ายนะครับ แต่ก็อย่าชันมากนะครับ ชันมากกำคัดนี่ไหลยาวนะครับ <laughs> มันไหลแน่นอนครับผม โอเคครับพ้นมาแล้วครับ ข้างหลังนี่กิ้งกันเป็นแถวเลยตรงหินน่ะ
ใช่มันยืนไม่ได้ไง
รถรถกิ้งมาคันนึงคนอยู่ข้างบนอยู่เมื่อกี้นะ
ผมว่าผมว่า อันนี้นี่อุตส่าห์ balance